สนับสนุนรายการโดย Index Living Mall สถานเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทย สายการบินเนปาลแอร์ไลน์ จากหมู่บ้านบันดิปู เราได้ออกเดินทางไปชมความงามในประเทศเนปาลกันต่อครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า สถานที่ที่เราจะพาไปนั้น มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆ ซึ่งการเดินทางเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง 11 นาที ระยะทางประมาณ 146 กิโลเมตร ก็จะถึงเมืองปาทัน หรือเมืองลลิตปูแล้วล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมืองปาตานะครับข้างหลังนี้เป็นเมืองที่มีอายุยาวนานมากกว่า 700 ปีนะครับถ้าดูได้นะฮะสถาปัตยกรรมสวยงามมากๆเลย แต่ก่อนนะครับตรงนี้นะเคยมีกษัตริย์นะครับอยู่นะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ประชุม ใช้เป็นที่อาบน้ำใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับประมาณ 700 กว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พระองค์ทรงไปอยู่ที่อื่นแล้ว ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดต่อเนี่ยผมก็คงจะไม่ปึกเท่ากับมีพี่ชายของผมอีกคนหนึ่งมานะครับขอเชิญพี่สุจินต์นะครับผมนี่เป็นพี่ชายที่พลัดพรากของผมมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะชาวเนปาลีนะฮะก็ พี่เขาจะมาอธิบายของ การเดินทางครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวให้พี่อธิบายเลยดีกว่าครับ
ครับขณะนี้ก็เราอยู่ที่เมืองของกัดมันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเมืองลลิตปูหรือป่าท่านนะครับก็จะมี2ชื่อนะฮะสิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าของเราก็จะเป็นการสร้างในสมัยราชวงศ์มัลละนะฮะในการยุคของมัลละที่ตั้งแต่ศตวรรษที่
ครับ
14 ถึงศตวรรษที่ 18 ที่เราเห็นอยู่นะฮะด้านในก็จะมีสิ่ง
ครับ
ต่างๆที่การกระจายการสร้างแต่ละราชวงศ์ก็เช่น สระว่ายน้ำหรือที่อาบน้ำของกษัตริย์
อ่า
หรือจะเป็นที่ห้องประชุม แล้วก็เทวาลัยก็ที่พักของเราแล้วก็เราจะมีจุดหลายอย่างที่จะพาไปดู นะฮะที่จะในจุดกันครับ
เจ๋งเลยครับเดี๋ยวพี่จะพาผมเข้าไปดูจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมจะ
โอเคงั้นนำผมไปเลย
ครับโอเคเชิญ
ไปเลยครับเชิญเลยครับพี่
สิ่งที่เรามาดูก็เป็นวัตถุโบราณในสร้างในสมัยราชวงศ์มัลละด้านนี้ก็จะมีที่ประชุมเขาเรียกว่ามูลฉก นะฮะมูลเป็นมูลละคือความสำคัญโชกคือเป็นลานกว้างๆนะฮะ
มูโช ก็คือเป็น ห้องประชุมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่ ขับที่ประชุมที่การหารือกันในสมัยก่อนตรงนี้นะฮะ
โอเค
เราจะเห็นเนื้อ ไส้ควายไหมฮะ
โอ้นี่ไส้ควายเหรอเนี่ย
ไส้ควายฮะอันนี้ก็จะเป็นการบูชายันนะฮะ
เขาห้อยทำไมอะพี่ นี่
ในจะเร็วๆนี้ก็จะอาจจะวันที่7 8 9ประมาณนั้นก็จะมีบูชายัน
เหรอครับ
เมื่อมาบูชายันเสร็จแล้วก็เอาไส้ควายมาแขวนตรงนี้กินนะฮะ
เอามากินบ้างครับกินด้วยเหรอ
ก็เอาไส้ควายมาเฉยๆแล้วก็เอาเนื้อนะเขาไปกินนะฮะเขาไปเป็นย่างไม่ทำอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะเราจะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก็สามารถจะเราจะได้
อ๋อ
เห็นความงดงามของ
สถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรมอันนี้สถาปัตยกรรมเขาเรียกว่า เนวานะฮะเป็นผู้สร้างนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งต่างๆอยู่ข้างในนี้นะฮะเชิญเลยจ้ะ
เนวานะครับเนวา ครับผม ใช่ครับ
สิ่งที่เราตอนนี้ก็เรามา ของเมืองปาตันนะฮะที่เราเห็นอยู่ก็เรียกว่าลลิตปูนะฮะ ในสิ่งต่างๆที่เราเห็นอยู่ก็มีแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็เรียกว่าสุนทรีจก นะฮะ
อืม
สุนทรีจกก็เป็นการใช้วัตถุประสงค์ของกษัตริย์ก็เป็นที่หับน้ำหรือที่ทรงน้ำนะฮะ
อ่า ครับ
อันที่2ที่เรามาอยู่ที่นี่นะฮะก็จะเป็นมูลฉก
ตรงนี้เลยครับ มูโช
นะฮะมูลฉกนี้ก็เป็นการใช้การพิธีกรรมของศาสนาฮินดูแล้วก็ในสมัยก่อนไม่มีห้องประชุมไม่มีห้องละครก็จะมาประชุมที่นี่
อืม แบบสันทนาการ
สนทนาการแต่ปัจจุบันนี้นะครับมีใช้การ ประโยคมากที่นี่ก็มีการบูชายัน
อู้
นะ
นี่ไว้รัดกับเชือกผูกควาย
ฮะ เชือกผูกกันในตรงนี้ก็จะเป็นเดือนตุลานี่ก็จะประมาณวันที่9เอาควายมาผูกตรงนี้เราก็เชือกแล้วก็ นะฮะ
สับ
เชือกทีเดียวเลยนะฮะขาดเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการทำ7ตัวด้วยกันนะฮะ
เจ็ดตัว
7ตัวฮะ7 ตัวนะฮะยิมทั้งเมืองเลยอันดับ3เกศนารายณ์ฉกนะก็เป็นที่อยู่ของกษัตริย์นะฮะที่เราจะไปดูนะฮะอันดับแรกจะเดี๋ยวจะไปดูที่
อิ่มกันทั้งเมืองเลย
ส่งน้ำของกษัตริย์เรียกว่าสุนทรีจกก่อนนะฮะในตรงนี้ก็จะมีแม่ที่เทพเจ้าสำคัญของศาสนาฮินดูก็จะมีที่รักษาแม่น้ำเขาเรียกว่าจมุนากับคงคา
ครับ
เขาก็รักษาไว้ตรงนี้อยู่นะฮะด้านหน้านะฮะ ก็ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นตอนนี้ก็ล็อกประตูนะฮะเดี๋ยวอีกวันที่9ก็จะมีพราหมณ์มาตรงนี้ก็จะมีการบูชายันนะฮะ ก็
สวยงาม
สวยสวยมากนะครับเป็นมันการลอย มันมีของ เลือดของควายแพะนะที่การบูชายันนะฮะ
ฆ่ากันสดๆตรงนี้เลย
ฆ่าสดๆตัวนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงที่นู้นด้วยนะฮะเอามาเลือดมาสาดในข้างในนี้ฮะแต่เขาได้เฉพาะคนฮินดูเท่านั้นคนภายนอกคนจะเข้าไม่ได้คนต่างชาติเข้าไม่ได้นะฮะที่เราเห็นอยู่ก็มีกีนาเร
ตรงนู้นด้วยเหรอ
พญาครุฑ นะฮะพญานาคอะไรต่างๆเป็นเทพของศาสนาฮินดูทั้งหมดนี้ฮะ
แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรอะพี่ที่มันคอยคำๆเนี่ยมันคือคานไหมครับ
คืออันนี้ก็เป็นขันถวยนะฮะที่เป็นของฮินดูนะฮะจะเป็นเทพเจ้าต่างๆที่ไว้แขวนไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อปกปักรักษาเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอีกส่วนหนึ่งของราชวงศ์นะฮะก็จะเป็นที่ส่งน้ำของกษัตริย์ก็เชิญเข้าไปนะครับ
อ๋อ ครับ
โอเคเรามาถึงที่จุดแรก ที่จะมาดูพระราชวังของเมืองปาตันนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสุนทรีจก นะฮะสุนทรีจกแปลว่าความงดงามฉกคือเป็นลานกว้างๆนะฮะตรง
ความกว้างที่ลานกว้างที่งดงาม
งดงามนะฮะ บ่อนี้การใช้ประโยชน์การหับน้ำของกษัตริย์มัลละนะฮะราชวงศ์มัลละก็จะทุกเมืองเมืองพักตปูเมือง ปาตันหรือลาลิตปูแล้วก็กัดมนุก็จะมีสุนทรีจก ทุกเมืองนะฮะรอบๆก็จะมีของฮินดูเพราะว่ากษัตริย์นับถือศาสนาฮินดู
ก็มีทั้งพุทธทั้งฮินดูก็แล้วแต่กษัตริย์ใช่ไหมครับ
รอบๆฮินดูก็ แล้วแต่กษัตริย์จะแบ่งกันใช้ยังไงต่างๆนะฮะตรงนี้ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ที่เรามาดูพระราชวังของเมืองปาตันจะไปดูรอบๆนะฮะ คาระนะฮะก็ยอดแหลมๆแล้วก็ชิคอนหรือชิคาระ
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น การอันนี้ก็เป็นเตียงนะฮะเป็นเตียงนะฮะเป็นทำด้วยหินหน้าต่างที่เราเห็นอยู่แต่ละบานก็จะมี การแกะสลักเกี่ยวกับ เทพต่างๆลวดลายนะฮะงดงามนะฮะเป็นศิลปะเรียกว่าเนวา
ครับพี่ อันนี้คือเป็นตรงนั้นคือเป็นที่สถิตของพระนารายณ์อะครับ
เป็นตรงนั้นก็จะเป็นเทวาลัยของฮินดู
เทวารายณ์
นารายณ์นะฮะเป็นตรงนี้ก็เป็นที่ประทับของกษัตริย์มัลละนะฮะเป็นอันสุดท้าย
กษัตริย์จะประ
ประทับอยู่ข้างบนนะฮะข้างบนแล้วก็เรียกว่าเกศนารายณ์ฉก
ทับอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อืม
คือเป็นลานกว้างๆนะฮะเป็นที่เรานะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะก็เป็น
ครับ
museum หมดแล้วนะฮะเป็น museum แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเราได้เห็น การสมบูรณ์ นะฮะ รูปแบบการสมบูรณ์ทุกอย่างหมดเลยครับไม่มีการเสียหายจากแผ่นดินไหวตรงนี้เพราะว่าการบูรณะมาแล้วหลายครั้งนะฮะตรงนี้ก
ครับ
็
ตรงนั้นจะเป็นArt Exhibition ใช่ไหมครับ
Exhibition ที่นี่ก็เป็น พวกชาวบ้านหรือเป็นวงการก็จะมา exhibition ที่นี่เพราะว่าเป็นเมืองสวยงามลลิตางดงามนะฮะตรงนี้ก็จะมาขอใช้พื้นที่นะฮะ
ลลิตา
เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูนะฮะเป็น museum ด้วยข้างบน
ครับ
นะฮะ museum นี่พลาดไม่ได้นะถ้าเมืองมาเมืองที่ปาตันแล้วพลาดไม่ได้เพราะว่า museum ที่สวยงามที่สุด
อ๋อ
South Asia นะฮะ
ที่นี่เลย
ที่นี่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูหน่อยนะ
ดีเลยครับ
ฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะฮะ
ลุย วันนี้นี่คุ้มจริงๆนะฮะเก็บแต้มซะเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ เต็มที่เลยวันนี้ก็ได้
บอกเลยว่าวันนี้นี่เดินครบหมดแล้วพี่ว่าไงครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนต่อดี
ก็ตอนนี้ก็เราก็ได้จบโปรแกรมเมืองปาตันหรือลลิปูแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เมืองพักตะปู
ครับ พักตะปู
ห่างจากที่นี่ประมาณ13 กิโล
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
งั้นเชิญพี่นำเลยครับ
ครับเชิญเลย
นี้ รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดพิเศษ ให้คุณไปท่องเที่ยวตามรอยรายการ ณ ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ ประเทศเนปาล 5 วัน 4 คืน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปเมืองพักตะปู เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในหุบเขากาฐมาณฑุ เพื่อพาคุณไปชมพระราชวัง 55 พระแก้ว ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามยิ่ง และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านบันดีปู หมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและม่านหมอก รวมไปถึงได้ชมวิวเทือกเขาหิมาลัยอย่างชัดเจน ต่อด้วยพาคุณไปที่เมืองโพคารา เพื่อไปล่องเรือชมความงามของทะเลสาบเฟวา และสักการะเทพธิดาอาจิมา เทพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองโพคารา ที่วัดบาราฮิณเกาะกลางทะเลสาบเฟวา จากนั้นพาคุณไปที่ยอดเขาสลังกด เพื่อพาคุณไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า พร้อมกับชมยอดเขาหิมาลัย และยอดเขาสรังกดที่จะเปลี่ยนเป็นสีทองสวยสดงดงาม เมื่อโดนแสงอาทิตย์ต่อด้วยพาคุณไปเมืองปาทัน เพื่อไปชมโบราณสถานมากมายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลก และพาคุณไปวัดสวยัมภูนาถวัดที่มีความสำคัญในเนปาลและมีความเก่าแก่ที่สุด ต่อด้วยพาคุณไปชมบ้านกุมารี ที่พำนับของเทพธิดามีชีวิต ที่ชาวเนปาลเชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งเทพบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกมนุษย์ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชิมโมโม่อาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของเนปาลและอาหารเลิศรสครบทุกมื้อ พร้อมนอนโรงแรม 5 ดาว Yak and Heti Hotel ที่หรูเลิศอลังการมากที่สุดในเนปาล ทั้งหมดนี้กับราคาสุดพิเศษเฉพาะแฟนรายการเท่านั้น ในราคา 46,900 บาท ย้ำอีกที 46,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 23-27 มีนาคม 2560 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095-252-8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
พี่สุจินต์ครับนี้เป็นเมืองพักตะปูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เมืองแห่งความภักดีนะฮะ
เมืองแห่งภักดี
ครับผมนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นพี่เคยพูดเกริ่นๆไว้ว่านี่มีหน้าต่างอยู่ประมาณ 55 บาน
อ๋อใช่ถูกต้องครับอาคารสามชั้นเป็นพระราชวังของกษัตริย์มอละ
อ๋อ
นะฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าแต่ละบานนี่ก็
ก็
represent มเหสีแต่ละองค์
มเหสีแต่ละองค์อันนี้ก็ความเชื่อของเขานะที่บอกเล่ามา